ครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะจะเป็น trick สั้นๆนะครับของ Layout กันบ้างนะนะครับนะครับ หลายๆคนนะ ได้โหลดนะตัว Scrapbook ที่ทางเพจเนาะที่ทางผมเนี่ยส่งให้นะครับ แบ่งปันให้ทางเพจเนาะอ่าแต่ว่าไม่รู้วิธีการใช้งานนะครับ ใช้อย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้จะบอกให้สั้นๆนะครับ ช้าๆ เน้นๆนะครับ คืออย่างนี้ฮะ เวลาเราเนี่ยครับโหลด Scrapbook เข้ามานะครับ หรือเราสร้างเองก็ตามนะครับ ใน Layout นะครับ ชิ้นงานใน Layout ทุกอย่างนะครับ สามารถทำเป็น Scrapbook ได้นะ ถ้าสร้างจาก Layout นะครับ วิธีการง่ายๆก็คือ หนึ่ง เราก็ดิบๆเลยครับ เข้ามาคลิกที่ตัวชิ้นงานเนาะ แล้วก็คลิกขวานะครับ Copy แล้วก็เอามาวางเอามาวางที่งานเรานะครับ ก็ Ctrl V วางไปเลยนะครับ นี่มาแล้ว นี่นะครับ นี้ก็ได้เช่นกันนะ แต่วิธีนี้มันจะทำให้เราเสียเวลานะ ในการก๊อปวางก๊อปวางนะครับ อีกอีกตัวหนึ่งนะครับ เวลาใช้ก็คือ อย่างเงี้ยนะครับ เราต้องการให้มันมาอยู่ตรงนี้ตรง Scrapbook เนี่ย แล้วก็ลากวางลากวางได้เลยนะครับ จับวางจับวางได้เลยนะครับ ก็ง่ายมากๆครับ ตัวนี้นะ เราก็สามารถที่จะนะครับเซฟเป็น Scrapbook ได้ โดยการออกคำสั่งตรงนี้ครับ ไฟล์ แล้วก็ Save as Scrapbook นะครับ คลิกปุ๊บ อ่า ตัวนี้ครับ เราไม่ต้องสนใจนะ มันจะมีที่เก็บโฟลเดอร์สองที่นะ ไม่ต้องสนใจครับ ไม่ ไม่ ไม่ได้ซีเรียส จะเก็บไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อที่เราชอบเนาะ เราคิดว่าเราจำได้ หรือเราอาจจะแบ่งหมวดหมู่อะไรของเราก็แล้วแต่นะครับ อ่า อันนี้ อันนี้ผมเอาเป็น people นะครับ พี ที อ่ะ people พี ที แล้วกัน ผมกดโอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ หรืออาจจะหลายครู่นะ แล้วแต่ทรัพยากรเครื่องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมมาดูที่งานผมตัวนี้ ผมก็มาที่ Scrapbook เลยครับ ผมก็มาหาเลยครับ people พี ที อยู่ไหนนะครับ นี่ครับ อยู่นี้มาแล้ว รอสักครู่นะฮะ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ผมจะใช้ก็ลากวางครับ ปุ๊บ แบบนี้ อ่ะ ไม่โดน ไม่โดนนะครับ อ่ะ ลากวาง จึ๊บ อ้าว ทำไมโดนแต่แบ็กกราวด์ อ้าว background มาตลอดเลยนะครับ เอาใหม่ผม edit เลย ลบ background ไปเลยนะ ผมเช็คดูก่อนว่าทำไมผมคลิกไม่ค่อยติด อ๋อ นะครับ บางตัวยังไม่ได้ make group นี่เองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลอง make group ดูก่อน นี่ครับ หลายๆคนนะ ทำไมโหลด Scrapbook มาใช้ไม่ได้ เราต้องมากด edit ก่อนนะ แล้วก็มาตรวจสอบว่างานอ่ะ มัน make group หรือยังนะครับ อย่างเนี้ยบางทีมันก็ไม่ได้ make group นะ อ่า ตัวเนี้ยผม make group แล้วนะครับ save อ่ะ ตัวนี้ผม make group แล้ว ผมก็ลากปุ๊บ นี่ครับ มาละ เห็นไหมครับ อ่า อีกทีนะครับ ตัวนี้ผมก็ make group ละ ปุ๊บ นี่ มาเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะครับ ก็คือถ้าเวลาเรา save as scrapbook แล้วนะครับ อย่าง อย่างตัวเนี้ยลากไม่มานะครับ มันมาแค่เส้นนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ edit นะครับ ไปตัว scrapbook เนี่ย แล้วก็ไปที่ edit นะครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ย หน้างานตัวนี้จะเด้งขึ้นมานะครับ เราก็มาดูเลยว่าตัวไหนที่มันยังไม่เป็นกรุ๊ป เราก็มาไล่ make group อ่ะ แบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่ปล่อยให้โหลดอ่ะ ผม make group ไปแล้วครั้งหนึ่งนะ ผมไม่แน่ใจว่าตอน ตอน make ตอนเอามาทำเป็น scrapbook มันต้อง make group อีกรอบหรือเปล่านะครับ เนี่ยเราก็ไล่ make group ให้หมด เนี่ยครับ อ่ะ เดี๋ยวลอง ลอง ลองมาดูเซตบนนี้นะ นะครับ อ่ะ ลืมครับ ลืมเซฟนะครับ ก็เซฟเลย ปึ๊บ อ่ะ ตัวนี้นะครับ อ่ะ มาแล้วเห็นไหมครับ ถ้าเรา make group อ่ะ มันก็จะมาได้เลยนะครับ ก็ตรวจสอบกันด้วยนะ นะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมปล่อยให้โหลด ผมจะ make group ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนาะ ก็นี่ก็เป็นทริคง่ายๆนะครับ การทำ Scrapbook นะครับ เอ่อ ไม่ใช่สิ เป็นการใช้ Scrapbook นะครับ แล้วก็การเซฟ Scrapbook ไว้ในเครื่องนะ ให้เราลากง่ายๆ รวมถึงการตรวจสอบนะ เวลาลากออกมาปุ๊บ มันมีแต่ชิ้นงาน หลายๆคนบอกผมลากมาเจอแต่ชิ้นงานครับ ทำยังไง ก็นี่แหละครับ เข้าไป edit แล้วก็ make group นะ นะครับ อ่ะ วันนี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ ครั้งนี้จะเป็น layout กันบ้างนะครับ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ